แม็กบอกพร้อมบินเสมอ นี่ไง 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 โอ้โห โคตรแรงครับ เอาละครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Slimz เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก็ Slimz นี่ก็มีคนขอมาเยอะพอสมควรนะครับผม โอเค เงียบเงียบหน่อยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไรตั้งใจเล่นไง ไม่มีอะไรพูด <laughs> โอเคครับ ไม่มีอะไรพูดจริงๆนะ มันง่วงนอน มันดึกแล้วนะครับ สมองเบลอนะ มีเทลอยู่ล่างนะ มีเทลกับไอตัวใหม่มันชื่ออะไรไม่รู้ ลืมชื่อนะ ไม่ไม่ใช่ลืมอ่ะ ยังไม่รู้จักชื่อมันเลยนะครับ โอเค Slimz เนี่ย เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ปล่อยเพื่อนตายไป เพื่อนบาดไปนะ เดี๋ยวพี่แบกเองนะครับ <laughs> พูดเหมือนเก่งไอ้ที่ไหนทำไม่ได้นะ ความจริงคือเราไก่นะครับ เราไม่สามารถที่จะแบกใครได้นะครับ โอเค Slimz เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอยู่ประมาณช่วงท้ายเกมนะ โอ้โห ปาหอกได้สุดยอดมากครับผม โอเค สวย stun ไปทีนึง Slimz เนี่ยมันเป็นตัวที่ stun นานใช่ไหมในโดยใช้ skill หนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเรา stun อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันจะไม่นานเท่าการ stun ที่อยู่ไกลๆนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือ เราปาหอกไปเนี่ย ถ้าเราปาหอกอยู่ระยะใกล้ๆอ่ะมันจะแป๊บเดียว แต่ถ้าเราปาหอกอยู่ระยะไกลๆเนี่ยมันจะนานนะครับ มันจะ stun นานนั่นเอง โอเคเพื่อน เปิดคลอง เอ้ยไม่ใช่ เปิดมังกร เอ้า ชิบหาย ปิง อ๋อเชิด โอ้ แตก แตกลาย ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย What the fuck <laughs> เอาไว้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 ปิงนะเนี่ย โอ้เขาปิงเลยครับ ต้องโทษปิงนะครับผม มาครับ ก็ตามที่บอกครับว่าเดี๋ยวตี พี ทู เค แบกทีมเองครับนะ <laughs> โอเคเห็นไหมถ้าเราปาหอกแล้วโดนเนี่ยแล้วอยู่ระยะไกลๆเนี่ยมันจะสตันนานนะครับประมาณสองวิได้นะ แต่เราปาสตันเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมันจะแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็ เป็นคลิปควรรู้นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปกัน ไม่ใช่เป็นคลิปควรรู้เป็นเทคนิคควรรู้เออนะครับพูดอะไรก็ไม่รู้พูดไม่ค่อยเถือกเลย ทำไมทีมเราไปตายวะเนี่ย จังหวะนี้นี่ต้องแบกแล้วนะครับ นี่ไม่ได้โมนะ โอเค โอ้เอาวะครับมีการบวกกันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปเติม ไฟก่อนนะ ไม่ต้องเติมมันละแม่งตายห่าวแล้วนะผม <laughs> เอาแม็กแม็กแม็ก แม็กยังไงครับแม็กตายห่าอีก เมื่อกี้นี้เราไปเติมเราก็ช่วยไม่ทันนะ โอ้ป้อมโกร เพิ่งเกมเพิ่งจะเริ่มมาแค่สามนาทีครับ ตอนนี้ทีมละนาวแล้วนะ ช่วงต้นเกมเราจะยังไม่ค่อยมี damage นะครับ สวยแพนด้า แม็กเอาวะ แม็กกล้าเหรอ อ๋อนึกว่าจะกล้าไปโดนยิงฟรีทำไมวะเนี่ย นี่ไงปาหอกไปดิโดนตัวไหนเนี่ยไม่โดนเลยมั้ง <laughs> เอาวะครับ จะบวกอะสตันไปโดนตัวหนึ่งเฮ้ยไม่โดนเฉยเลย โอ้โหไม่ได้ด้วยครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กัดช้าไปนิดไม่เป็นไรเอาใหม่ นะครับเริ่มใหม่ได้ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะเพื่อนๆ คือถ้าเกมเราเสียเปรียบมากๆเนี่ยอย่าไปท้อมันนะจริงๆเราสามารถที่จะพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับผม ยิ่งช่วงท้ายเกมเนี่ยมันอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ โอเค จริงๆสำหรับเจ้าสลินเนี่ยสลิน <laughs> สลิมเนี่ยครับผมมันไม่ต้องออกเจาะเกาะก็ได้นะเราออกเป็นทารอนก็ได้นะครับเพราะว่ามันตีอ่า เปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะนะ นะครับผม ทารอนก็คือดาบตีเร็วแหละครับ ยังไงล่ะยังไงล่ะอะไรจะมาทำอะไร มาทำอะไรล่ะ นะ อุ้ยโอ้โหมันวิ่งเร็วจังไหมโอ้โหสับครับจังหวะนี้มาดีครับทีมผมมาแล้ว ทีมผมมาแล้ว <laughs> ทำอะไรได้เนี่ย ตันไปที โอเคแม็กสวย สวยเวอร์ แจมจะแรมแจมว้าว โอ้โห บัตเตอร์ไฟเหลือแค่แค่นี้ รู้สึกว่าเทลจะอยู่ล่างนะ ตอนนี้แม็ก เอ้ยไม่ใช่แม็ก สกัดเราทิ้งเลนนะครับ ไม่รู้ว่าเทลมันจะดันรัวๆหรือเปล่านะ ถ้ามันรัน ถ้ามันดัน เออ โอ้โห มันดันแน่เลยครับ ท่านผู้ชมครับ เทลดันป้อม กลับไม่ทันครับ แลกป้อมเลยเพื่อน ป้อมนั้นเลย โอ้โอเมนมากันทันไป เฮ้ย โอเมนกล้าเข้าได้ไงเนี่ย ทีมผมอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ มันเข้ามาเฉยเลย โอเคถอยก่อนเพื่อนๆ โอเคเราเวทไปเรื่อยๆนะครับ เวทจนเขาไม่มี monster ป่าตีเลยนะ น่าจะได้ป้อมนี้ เฮ้ย เฮ้ย บัตมาเร็วจังวะ เอ้ย นี่ไง ทำอะไรล่ะ ไม่ตายเว้ย <laughs> มันรอดได้ไงวะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างที่จะเละเทะนะ รู้สึกว่าจะเดินมั่วกันพอสมควรเลยนะเนี่ย หน้าที่ของ carry ฟาร์มก็ต้องแบกทีมครับผม เทพยอนได้กล่าวไว้ เอาว่าแม็กเรา ใจถึงพึ่งได้ นี่ไง แตกไหม สวย เอ่อ ตามที่ผมบอกไป ประมาณช่วง ช่วงเท่าไหร่วะ ต้นคลิปไหมที่ผมบอกว่า Slimz เนี่ยมันสามารถออกทารอนได้โดยไม่ต้องออกเจาะเกราะเนี่ย คือจริงๆมันก็ออกได้นะครับทารอนอ่ะ เพราะว่ามันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ แล้วก็ คือ คือถ้าถามว่าสอง สองอย่างเนี่ยควรออกกันไหน ผมว่าควรออกเจาะเกราะมูรามาสะดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันจะแบบยังไง เออ ช่วง ช่วงท้ายเกมเนี่ยมันจะตีแท้งเข้านะครับ ส่วนทารอนถามว่าตีเข้าไหมมันก็ตีเข้าครับ แถมมัน มันดูดเลือดด้วยนะครับ แต่ว่ามันเหมาะกับช่วงต้นเกมมากกว่านะครับ ทารอน เฮ้ย เฮ้ย อย่าให้มันไหลนะ หมดทีมนะเว้ย โอ้โห จังหวะนี้ กูตาย กูตาย โอ้สวยแพนด้า แพนด้า เฮ้ย เฮ้ย ขอจริงจังหน่อยนะครับ ผมจะต้องสำเร็จ ผมจะต้องแบกทีมไม่ได้นะครับผม <laughs> แล้วก็การฝึก skill play ของ Slimz เนี่ยมันมันไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คือ skill play ของ Slimz เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็คือแค่ปาหอกโดนเท่านั้นแหละ นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบนี่ไง นะครับ แต่ว่าการกะระยะการปาหอกของ Slimz เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อย ก็ฝึกฝึกเล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินมือเองนะครับ กลางครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอามังกรให้ทีมก่อนนะ โอ้บัตบัตเตอร์ไฟแม่ง <laughs> เอาอะครับ ดันป้อมไป เออวิ่งมานี่เอ้ย โอ้โห สวยพี่สวย โอเคดันป้อมไปครับ แพนด้าได้นะ โอเคสวยแม็กจับแล้ว โหแม็กโดนเก็บอะครับ สวย เดี๋ยวเราไปเติมไฟก่อนนะครับ โอ้โหโฮเมน มึงมางี้เลยเหรอ บัตเตอร์ไฟไม่ออครับ เราเราเราสู้ไหวนะ บัตเตอร์ไฟไม่อยู่นะครับ เอาเลยเพื่อนกลัวอะไรล่ะ แทงสกัด เอาดิ สกัดมันแทงปะเนี่ย ไม่แทงนะ บัตเตอร์ไฟมาแล้วครับ ถอย <laughs> มันได้ไหลตัวเดียวก็น่าจะหมดทีมอะครับ เพราะว่ามีแต่ตัวบางๆ โอ้โห เอาวะ จะไปไหนจ๊ะ เพื่อนบัตไปแล้ว อืม เรียบร้อยดีประเพณีวิ่งไฟ โอ้โห แม็กโคตรใจถึง ใจถึงพึ่งได้จริงๆนะครับ คนนี้เนี่ย แหม นี่ไง โคตรสวยนะครับ จังหวะนี้ไม่รอช้าแล้วครับ เปิดคองให้เพื่อนเลย เอาคองให้เพื่อนก่อน ซับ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  อย่าล่อบัตเตอร์ไฟมาแล้วเว้ย เฮ้ย กูบอกอย่าล่อ ไอแพนด้า โอเค สวย สวยพี่สวยมาครับ เรามีโอกาสพลิกเกมได้ตลอดเวลานะตอนนี้ สกอร์ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เกมก็เพิ่งจะเดินมาประมาณ สิบเอ็ด นาทีกว่าๆ โอเค เอามังกรเพิ่มนะครับ ตอนนี้ทีม ถ้าเราได้มังกรตัวนี้อีกทีมเราก็น่าจะได้เปรียบอีกเยอะนะครับ โอเค โอ้โหแพนด้าดอกนี้ ไม่กล้าเข้าครับ ดูแม็กครับตอนนี้แม็ก แม็กบอกพร้อมบินเสมอนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหโคตรแรงครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเป็นคนที่เล่น Slimz ไม่ค่อยกด ulti เท่าไหร่นะ ใช่ไหมเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงท้ายเกมเนี่ย Slimz มันค่อนข้างที่จะตีแรงโดยไม่ต้องกด ulti ครับ อันนี้รู้สึกจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย โอเคมาไหนๆแล้วเราก็กด ulti ตีป้อมเลยแล้วกัน โอเค <laughs> นะครับใครที่ลองสังเกตตั้งแต่คลิปแรกๆช่วงแรกๆอะช่วงต้นคลิปรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยกด ulti ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่กดนะครับ มัน เออก็ช่างมันเถอะนะครับก็ชนะแล้วนะฮะบอกแล้วเราจะเป็นตัวพลิกเกมเว้ย นะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ทำตามที่ขอนะครับก็คือจัดเซตไอเทมของ Slimz ฟาร์มมาให้นะครับ แล้วก็เทคนิคเล่นๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
Shawty's like a melody in my head that